แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 28 กันยายน 2568 อัปเดตคนละครึ่งกันต่อเนื่องนะคะสำหรับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus ล่าสุดมีอายุครบ 16 ปีขึ้นไปได้เฮนะคะ ได้ใช้จ่ายวันละ 400 บาท โดยการเพิ่มรายการเข้ามาใหม่ นั่นก็คือค่าแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์นะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับโครงการคนละครึ่งอายุ 16 ปีขึ้นไปก็สามารถรับสิทธิ์ได้ โดยใช้จ่ายได้วันละ 400 บาทนะคะ ยังคงเป็นที่ติดตามสำหรับคนละครึ่ง โครงการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งมีการเปิดเผยว่าจะดำเนินการแบ่งออกเป็น 2 เฟสด้วยกันนะคะ เฟสแรกจะใช้งบประมาณ 60,000 ล้านบาท ให้สิทธิ์กับประชาชน 33 ล้านคน คนที่มีสิทธิ์ก็คือประชาชนคนไทยทั่วไปที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วโครงการคนละครึ่งเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อใด คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนประมาณ 29 ตุลาคม โดยจะให้ลงทะเบียนประมาณ 7 วันนะคะ ทีนี้มาดูว่าแต่ละกลุ่มได้กันที่เท่าไหร่นะคะ 1. ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13 ล้านคน โดยรัฐบาลจะเติมเงินให้อีก 1,700 บาท จากเดิมให้อยู่แล้ว 300 บาท รวมเป็น 2,000 บาท โดยจะเติมให้ครั้งเดียว และใช้จ่ายได้ถึง 2 เดือน ตั้งแต่พฤศจิกายนถึงธันวาคม 2568 นะคะ โดยกลุ่มจะใช้จ่ายตามวงเงินที่ซื้อจริงไม่ได้สิทธิ์ 50-50 นะคะ นั่นก็คือใช้เต็มวงเงิน ไม่ต้องมาเพิ่มเงินอีกต่างหาก 2. ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีจำนวน 9 ล้านคนรัฐจ่ายให้คนละ 2,000 บาท ใช้จ่ายใน 2 เดือน ตั้งแต่พฤศจิกายนถึงธันวาคม 2568 โดยใช้จ่ายสูงสุดไม่เกิน 200 บาทต่อวัน 3. ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจำนวน 11 ล้านคน จะได้เงินคนละ 2,400 บาท ใช้จ่ายใน 2 เดือนตั้งแต่พฤศจิกายนถึงธันวาคม 68 โดยค่าใช้จ่ายสูงสุดไม่เกิน 200 บาทต่อวัน ซึ่งกลุ่มนี้เพราะเป็นผู้เสียภาษีรัฐจึงจ่ายท็อปอัพให้มากกว่าประชาชนทั่วไปจาก 2,000 เป็น 2,400 แต่ใช้จ่าย 50 ต่อ 50 นะคะ เหมือนกลุ่มประชาชนทั่วไป เพียงแต่ลงทะเบียนต้องระบุว่าเป็นผู้เสียภาษี ใช้จ่ายต่อวันนะคะ รัฐจ่ายให้ 200 และผู้ได้สิทธิ์ต้องจ่ายเอง 200 บาท เท่ากับว่าเป็นการใช้จ่ายต่อวัน 400 บาท หากใช้ไม่หมดนะคะ สามารถนำไปใช้ในวันถัดไปได้ ใช้ในเวลา 2 เดือน แล้วซื้อสินค้าใดได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ สินค้าที่ไม่สามารถใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งได้นั้น จะเหมือนกับครั้งที่ผ่านมาอาทิเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่หนังสือเป็นต้นนะคะ สามารถซื้อ ในสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องดื่มอาหารของใช้จิปาถะใช้จ่ายโดยสารสำหรับผู้ใช้บริการที่มีใบขับขี่สาธารณะ เช่น มอเตอร์ไซค์รับจ้างและแท็กซี่ ใช้จ่ายนวดสปานวดเท้าทำผมทำเล็บเสริมสวยนะคะ ทั้งนี้นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงโครงการคนละครึ่งว่า ขณะนี้สำนักงบประมาณกำลังดูอยู่นะคะ โดยจะนำเข้าที่ประชุมครม.สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคม 2568 นี้ อัปเดตคนละครึ่งเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะ โดยใช้จ่ายได้สูงสุดวันละ 400 บาท และเพิ่มค่าแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ อัปเดต 28 กันยายน 2568